โอเคผมก็กลับมาแล้วนะ จากไฮอ่า เหตุเกิดจากตัวสับผมร้อนนะ แล้วทีนี้ก็ผมทำอะไรวะ แป๊บนึง มาผมใครยังไม่นอนเข้ามาเล่นด้วยกันได้ อ่า ใครเห่า ดีนะ พี่ขายาว โอเคแชทผมก็เข้าอีกเหมือนเดิม โอ้โหป่านนี้ไม่มีใครหลับไม่มีใครนอน เดี๋ยวผมค่อยตอบแชทก็แล้วกัน แถวข้างหน้ายิงกันเยอะ อือหือ โอ้โห ยังไม่หลับนะครับผม <laughs> สวัสดีคนไม่หลับไม่นอน เอ่อ เดี๋ยวรู้สึกว่าตรงนี้มัน ยิงกันอยู่ไหนวะ อ่าน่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  อยู่ไม่นิ่ง พี่ผมเล่นด้วยเด้อมาครับผมไอ้นี่เพิ่งเกิด เพิ่งเกิดก็ยิง ไอ้นี่ตัวเปล่าอยู่ โอ้โห เยอะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนตัวเปล่าก่อนไอ้พวกนี้มันอยู่เป็นเป็นตี้วะอีกนัดนึง ล่วง ไอ้ อยู่ไหนอยู่ไหน เล่นด้วยเล่นด้วยมาเลยครับ เข้ามาป่วนเซิร์ฟกัน ไอ้เหี้ยไม่โดน <laughs> มามาเราเข้ามาป่วนเซิร์ฟกัน โอเคเดี๋ยวเกิดก่อน สวัสดีผมใช้แอปอะไร ใช่เซิร์ฟเอส อ๋อ น่าจะใช่นะครับ เพราะว่าผมเล่นอยู่เซิร์ฟเดิม แอดมินผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนไหน แต่ชื่อชื่อน่าจะเป็นตัว เค นะ คุ้นๆอยู่ ผมเคยเห็นอยู่พักหนึ่งแป๊บหนึ่งเอ้ยแป๊บหนึ่ง พี่เซิร์ฟอะไรครับ อ่า เซิร์ฟ อืมบวกคูณเก้าเก้าแล้วก็ วี พี วี บวก เอ็ม ซี แล้วก็บวก เอ็ม ซี สอง โอเค จินจิมอบเตียงหน่อย อ่า เดี๋ยวเอาคนที่ไม่เล่นออกตี้ก่อน เดี๋ยวเอาจิเข้าเตียงก่อน เอ้ย เข้าตี้ก่อน อ๋อ มัน มันมีตี้อยู่แล้วนี่หว่า ช่างมัน ผ้าไปไหนหมดวะ เดี๋ยวผมบอกให้แอดแจกของ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ ผมเข้ามาทำ quest ไอเนี่ยไอสไน รู้จักกับแอดมินเหรอ <laughs> ไหนมันยิงกันอยู่ไหนวะ รู้สึกว่าจะเงียบซะแล้ว มอบเตียง โอเคเดี๋ยวหาผ้าแป๊บหนึ่ง แม่งวัยรุ่นใจร้อน <laughs> โอเคด้านหน้ายังยิงอยู่เดี๋ยวหาผ้ามอบมอบเตียงให้มันก่อน โอเค ครับผม ด้านหน้าวิ่งอยู่ตัวหนึ่ง ไอ้สัตว์ โอเคผ้าผ้าอยู่นี่ มืดแล้วมองหามองคนยากนะ โอเคเจอต้นตำแยละ เอ้าวางไม่ได้ โอเค เอ่อ จินจิ อยู่ไหนวะ โอเคเจอมอบ ฆ่าคนต่อ รู้สึกว่าบ้านด้านหน้านี่มันจะมีอยู่เป็นตี้เลยนะน่าจะสี่คน เทียนแย้มมาอาสวัสดีอาโอเคครับผม ไหนมันอยู่ไหนวะ ขอหัวจังๆหน่อยดิ อืมโดนไปหนึ่ง ไอ้เฮียลินวิ่งวิ่ง วิ่ง เอาเอาโอ้โหโดนดุมโดนลุม เอามาดิมาดิ ตอนนี้ก็เป็น ลูกอีเลื้อยครับผมไอ้เหี้ยไม่เห็นวะ เดี๋ยวเกิดก่อน จริงๆกลางคืนน่าจะเห็นยากอยู่นะ โอเคมาต่อ อ่าจิหายไปไหนจิตายแล้ว โอเค จิโดนยิงน่วมไปแล้ว แอดมินเซิร์ฟนี้นอนยังไม่รู้ โอเคยืนอยู่ยืนอยู่ ยืนไม่นิ่งเลยวะ โอเค <laughs> ดีครับสวัสดีครับผม ดูรอดูมันบวกกันก่อนเดี๋ยวรอแจม สาม ไอ เอาเอาเอา เกินไป เล่นกลดีกว่าไม่เอาแล้วสไน โอเคมาเกิดไหนวะ จินจิ คุณแพนตอบหน่อยโอเคขอโทษนะผมไม่เห็น <laughs> F U สี่